ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยู่กับผมช่างริ Smile IT Service นะครับกับเครื่อง MacBook Air เป็นโมเดล A2179 นะครับผม ก็อาการที่มาเนี่ยคือเปิดไม่ติดนะครับตอนนี้ก็ทำการ ซ่อมให้เปิดติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่เราแกะเมนบอร์ดออกมาเช็คเนี่ยก็พบว่ามันมีรอยคราบน้ำอยู่บนเมนบอร์ดนะครับผมตอนนี้ก็ซ่อมทำให้หายช็อตและสามารถเปิดติดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่ติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องโดนน้ำมาต้องการเปลี่ยนอะไหล่เบื้องต้นนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ Facebook หรือจะเป็น Line @Official นะครับผมก็จะมีทีมงานแอดมินคอยให้คำปรึกษานะครับ ก็ยังไงช่างที่ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับผมร้านมีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันนะครับสามารถค้นหา บนเว็บไซต์ smileitservice.com หรือจะเป็น Line Google Map นะครับผมก็จะมีปักหมุดแต่ละสาขาอยู่นะครับผมใครอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถแวะเวียนไปใช้บริการกันได้นะครับ ก็ยังไงวันนี้ช่างที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันไลฟ์สดหน้าครับผมสวัสดีครับ